เริ่มเกมถือว่าคู่นี้คือคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ เอาครับวัชรพงษ์บุญหินวัชรพงษ์บุญหินยังไงโดนปาสักหัวไปที่เอกสิทธิ์แบก หรือว่าที่ณัฐพงษ์คนจำนงขึ้นมาที่ผู้สามประตูออกมาให้กับด้านฝั่งซ้าย บอลออกมาหม่งลูกนี้แล้วก็โอ้โหนิวัฒน์เช็คครับ
อันนี้ก็ส่งเลย
บอลอยู่ที่ วัชรินทร์ที่ไว้ปานศักดิ์ออกมาฝั่งขวาที่ธีรวิทย์โอ้ยดังเปาะครับ วิ่งมาแล้ว24 ชั่วโมงโดยไม่พัก เอกสิทธิ์ นี่40 กว่าชัยเอ็นบอกเลย เอกสิทธิ์ สัมผัสแรกของชายแดนครับโอ้โห หล่ออีกแล้ว อุ้ยน่าจะเป็นการทำประตูครั้งแรกในรอบ5 ถึง 10 ปี ชายแดนครับ5 ปีครับยิงอยู่หนึ่งลูก โอ้โห แล้วทำประตูจากลูกโหม่งมันหายากนะครับบอลโตเล็กแบบนี้ครับเอาละครับชายแดนพลิกขวามาที่เอกสิทธิ์โดนลูกแล้วโอ้โห
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เรียกเปล่าดิ ให้ตำแหน่งให้เถียงกันนะ
เจ้าเพลวทุ่มมาตัวนี้แม่บอลไม่ถึง
เล่นเดินอย่าดูอย่าดูเดิน
รัตพงศ์โยนบอลออกมาฝั่งขวาอาแล้วครับมีก็คูโบคูโบยิงลูกนี้ติดปาศักดิ์โอ้โห บักเป็ด ชายแดน40 กว่าแล้วนะครับบอลที่ ชนวี วัชรินทร์เปิดมาพลิก คู่นี้ถือเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ
เย้
เพราะว่าทีมงานสายประสาทสายประสาทโอ้ยดังโป๊ะเหมือนกันดังโป๊ะเหมือนกัน อย่างไร
น้ำเปล่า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 
มีเจ้าที่ดูนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจังหวะปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ มีการบาดเจ็บปานศักดิ์ครับแม่ แต่ครับ ปั่นลูกนี้โอ้โห แต่ครับ โอ้โห โอ้โห นัทพงศ์ควรจำนงครับโอ้โห ไปเอ้าผู้สินว่าไม่ออกทั้งลูกยังไงยิงเลยแล้วก็โอ้ยเขาคุยกันอยู่ อย่าพึ่งครับอย่าเพิ่มอุณหภูมิของเกมนะพี่น้องครับ ดูครับลูกนี้อ่าแล้วชนดีชนดีหลอกลูกนี้ชนดีเข้าซ้ายจริง ชูโบวิกตาธนาวุฒิธนาวุฒิธนาวุฒิอาครับธนาวุฒิบีบมาที่สุรศักดิ์
สวยพี่เอกสวย พอตามมาไอ้อ้วนตามพี่อ้วน
สุรศักดิ์ที่ธนาวุฒิไปธนาวุฒิจี้มาลูกนี้ถึงไหมไม่ได้เอกสิทธิ์เอกสิทธิ์จะพลิกเอาซ้ายเอกสิทธิ์ไปแล้วครับแต่มาที่ชนวีชนวีตอบส้นลูกนี้อ๋อ
ไอ้ผู้เห็นหมดเลยผู้
ผู้สินให้จังหวะแรกครับ จังหวะแรกครับผู้สินให้จังหวะแรกครับดูครับผู้สินดูอยู่เลยครับรอดครับ วัชรพงศ์ครับจังหวะสองครับ
แปดพี่ชายแดนครับ
ชายแดนโอเคโอเค
ตามมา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 
มีแต่พี่แต่น้องนะครับสีสันในเกมอัธรสเอาที่พงศ์จำนงเข้าซ้ายเข้าขวายิงเข้าซ้ายเข้าขวา
ไอ้พี่ชอบเล่นพี่ชอบเล่น
ลงมา เตะลูกนี้ไม่ได้อะไรครับเอกสิทธิ์สายดิจิตอลสายดิจิตอลไปจึ๊ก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 
เฮ้ย
เอาเล่นต่อผู้สินเล่นต่อครับลูกได้เปรียบชนวี ชนวียิงลูกนี้ ยกยาวมา โอ้โหเจ้าพ่อไทยครับออกมาฝั่งซ้ายชนวี
เปียกได้
ชนวีตอนนี้ยังขยับสร้างเกมลุกยังไม่ได้ครับบอลตีมาที่ภูเก็ตไทยใหม่ ภูเก็ตไทยคืนมาที่วัชรินทร์ ภูเก็ตไทย
เปียก
ขึ้นเกมยังไม่ได้เอาครับตามมาแคบๆที่สายดิจิตอลเอกสิทธิ์เอกสิทธิ์จึกแล้วมาที่วัชรินทร์วัชรินทร์หรือจังหวะ
เปลี่ยนผู้ได้ผู้ได้ หมาพี่เนี่ยพี่แดน ไป ชน
สายดิจิตอล ภูเก็ตไทยใหม่ให้มาที่ชนวีมาที่ภูเก็ตไทยตีบอลที่ชนวี ชนวีครับซ้าย ชนวีเปิดมาอาแล้วครับหลุดแล้วครับแปรมาลูกนี้มาที่ชายแดนชายแดนตีกาโอ้โห เอกสิทธิ์ไปได้ไหมเอกสิทธิ์ เปิดมาด้านบนมาที่ วัชรินทร์ให้มาที่ชายแดนชายแดนโอ้โห
พี่
ยัดมาลูกนี้เข้ามือทางด้านนิวัฒน์นิวัฒน์ออกยาวมา จังหวะนี้สุรศักดิ์ก็ต้องโดนเหลืองนะครับ หายไปของทีมนี่เกมมัน ไม่ smooth เท่าไหร่ครับเกมรับพลิกได้โอ้โหแล้วชนวี
เหลืองเหลืองเหลือง
แล้วก็โดนเหลืองไปครับจังหวะชนวีหลุดไปแล้วคุณเสียอธิบายแล้ว
แล้วเตะทำว่ะข้างบนพี่เนี่ย
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีครับน้องๆดูเยอะครับ ไม่ดีครับน้องๆดูเยอะ อ้าวครับ วัชรินทร์ คืนมาที่ภูเก็ตไทย บอลเอาที่ปานศักดิ์ปานศักดิ์เคาะมาอาแล้วเอกสิทธิ์พกมาแล้วโอ้โหดังอีกแล้ว ดิสปอน อาก็สินเคลียร์แล้วต้องผู้สินต้องเคลียร์ ปานศักดิ์ให้มาที่วัชรินทร์ วัชรินทร์ตอกเข้าซ้ายจริงโอ้โหเสียจักรี ดิสปอนเอกสิทธิ์ได้อยู่เอกสิทธิ์พลิกตอกสวยสวยเหลือเกินยิงเรียบโอ้โห บอลกูอ้าวชนวี ชนวีพลิกขวา
หรือว่าไงหรือเอาเสร็จ
อ้าวครับยังอยู่ครับชนวี
ลงมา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 
ออกมาที่กิติพร
ดันได้
ให้มาเอ้าพลาดแล้วครับที่ชายแดน
หลังเข้านี่
บอลที่ปาศักดิ์ชายแดนชายแดนชายแดนคืนมาที่ภูกล้วยไทยภูกล้วยไทยคือจังหวะนี้ครับภูกล้วยไทยดิ้งเหลือเกินพลิกมาจังหวะนี้พลิกไปแล้วเอาครับชายแดนไม่ได้
พี่ปานแทนก่อนนะพี่
สุรศักดิ์
ดีครบแล้วไอ้อ้วนซ้ายพี่ปานเอาขวาไว้
คืนมา ยกมาด้านบนมาที่อ้าว
เย้ ถึงบ้าน ปุ่น
เดี๋ยวมึงค่อยไปดูกูไป พรุ่งนี้มาหรืออะไรมึงค่อยไปดูกันไป
ทำได้ทำเลย
บอลอยู่ที่ชนวี ชนวียัดมามันเป็นอารมณ์ของเกมพลิกได้ไหมได้ไหมได้ไหมแล้วก็ชนวีไม่ได้ได้อยู่แล้วครับวัชรพงศ์พลิกดึงจังหวะนี่ครับโอ้โหจอมขมังเวท วัชรพงศ์วุฒิหินนี่ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปแบบเข้มข้นเลยครับโอ้โห เอาครับแล้วเกม ปานศักดิ์ออกมาที่เอกสิทธิ์ ดึงจังหวะไว้โดดจิ้มไว้ พลิกขวามา บอลอยู่ที่ เจ้าโหนั่นพงโคจำนง เอาครับบอลอยู่ที่เจ้าซันโซเชียลพลิกมาพลิกสวยเข้าซ้ายแล้วจิ้มมาจังหวะนี้ไม่ได้ติดทางด้านคูโบคูโบไปที่เดินพงกีมันก่อนคืนมาที่คูโบแล้วครับบอลแรกดีบอลแรกดีจังหวะไว้โอ้โห
พลิกได้พี่
เสียจังหวะไปเองครับคูโบคณาวุฒิ ว่ากันว่าตอนนี้เพอร์เดเกอร์ก็ช่วยมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับจากกูรูเปล่าครับโอ้โห พงโคจำนง ให้มาแล้วก็เป็นฟรียัดซ้ายโอ้โหลูกศูนย์ ไหวไหม
ไม่แน่ไม่แน่ละแบบนี้
แม่ พีรวิทย์ไปดูจะหลวมๆหน่อยครับ นี่แหละครับปัจจัยฟุตบอลลีกครับอาการบาดเจ็บของนักเตะก็มีผลนะ ปานศักดิ์ยัดมาที่โอ้โห character ทั้งสองทีมนี่คล้ายๆกันนะครับตัวคล่องก็มีตัวหนักก็มีตัวตีบอลก็มีครับ
สวย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่
แล้วตัวเขานี่แหละครับตัวคลาสสิกพลิกแล้วพลิกแล้วฟาวครับซันโซเชียล
มีหลังสุดนะพ่อ ด้านมือ
The best the best the best ใครส่งไอเบียร์มาล็อกมาประกบผู้บรรยายดิผม ปวดหัว ปั่นเก่งเหลือเกิน
ขวาก่อนพี่แดน
รับระเบียบ อะไรไปสนุกคนจะบอกโอ้ย บอลอยู่ที่เอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์ จึ๊กจึ๊กวันนี้เอกสิทธิ์จะไม่ได้จึ๊กเลยครับ
นี่พี่เองนี่ พี่แดงเพื่อนเยอะพี่แดงเพื่อนเยอะเลยพี่
ซันโซเชียลวันนี้ก็ยังไม่ได้เติมเกมลุกเลยครับ
จับเติมมา
ชนวียัดมาเอาแล้วครับชายแดน นี่แหละครับโอ้โหจังหวะฟุตบอลโต๊ะเล็กชายแดนนี่ต้องปรับเล็กน้อย
ตามก่อนตามแทนกลางก่อนนะพี่สร้างไงบัว
ว่า นานๆจะเห็นนักเตะอาวุโสอย่างชายแดนมาเล่นโต๊ะเล็กครับไม่เห็น ชนวีดูการเอาบอลของชนวีครับเข้าขวาชนวีกินตัวชนวีกินตัวได้ไหมโอ้สวยเลยครับชนวีเข้าขวากลางแล้วติดโอ้โหสุรศักดิ์
พี่แดงเข้าสองสองไป
เป็นธรรมชาติของฟุตบอลลีกนะครับมันจะมีเกมใหญ่เกมไม่กดดันเกมกดดัน
โตโน่แทงก่อนโน่โน่ขึ้นบอล เย้
คู่นี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์ซ้ายได้ไหมพลิกได้ไหมไม่ได้เข้าขวาไปที่
เดินเดินแทงก่อนถึงก่อน
วัชรพงศ์วัชรพงศ์ดูจังหวะวัชรพงศ์ลูกนี้เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับจอแบบไหนครับเต็มแล้วยัดลูกนี้ครับ อีกหนึ่งฉายาสายซอยจุ ตอนนี้สายซอยจุนี่ครับนี่ครับไหลประโยชน์หนึ่งครั้ง สุรศักดิ์ยกยาวมาด้านบนเนี่ย
เขียวตามเขียว
นัทพงศ์จำนง สันโซเชียลกระโดดมาลูกนี้ไม่ดีครับติดนัทพงศ์คีรีมังกร เอ็กโอนัทพงศ์คีรีมังกรลูกนี้ อย่าเพิ่งโวยวายพี่ชายแดนเขาขอโทษแล้วครับอย่าเพิ่งโวยวายครับฟิล์มครับพี่ชายแดนขอโทษเอ็กโอแล้วครับ
เดินขึ้นมา
ปั่นลูกนี้โอ้ยสนามเลยครับข้างในเขาขอโทษกันแล้วให้ดูอาการนักเตะกันด้วยครับ
หลังเข้า
ดูครับเอกสิทธิ์พลิกแล้วนี่ครับเอกสิทธิ์แล้วดิจิตอลจึ๊กมาที่ซ้ายสโลไลท์ให้มายังได้อยู่ที่คูโบ
เดินไม่ให้ก่อน ทำได้เก็บบอล
ตัวจี๊ดสองตัวคูโบวันนี้ยังไม่ได้แผงฤทธิ์เลยครับ บอลอยู่ที่บล็อกขวา ครับ
ไม่พิงนะ
วัชรพงศ์
ไม่พิงนะ
บุญหินเจ้าของเวทเดาะแล้วก็เอ้าโดนบีบแล้วก็ชายแดนเดินมาซ้ายยิง
เย้ เรียกบอลดิไอ้ผู้เรียกบอลดิ
ผูกไว้ไทยโอ้ยโพจำนงเปิดมานะบนไม่ได้ไม่ผ่านสันโซเชียลมาที่เอกสิทธิ์ลากเกยเอกสิทธิ์ลากเกยลากแล้วลากแล้วครูโบบอกมือแล้ว
โอ้ยเหี้ยขึ้นไปตรงนั้นอีกสิ
ชนวีครับจังหวะนี้ครับเป็นลูกสูตรคืนมาที่เอกสิทธิ์ให้มาได้ไหมไม่ได้ครับ
เต็มเลยพี่แอนอ่ะ ทันบอลทันบอล
เจ้าแพรชีวิตที่สุดใน ลีกนี้แล้ว บอลที่ชนวีอาเลยครับชนวีเก็บได้โดนเคลียร์มาที่เจ้าแพรเก็บไม่ได้ ถูกไปไทยโดนบีบคืนหลังเอาทันไหมอ้าว กดดันเหมือนกันกดดันเหมือนกันเปิดมาได้ไหมอุ้ย
เปลี่ยนพี่แอนเฮ้ยอย่าไปหมด
หนทางยังยาวไกลเหลือเกินครับยังอีกเหลืออีก12 นัดนะครับโอ้โห ทำไมมันเน้นตั้งแต่นัดที่2
มา
ชนวี ชนวีครับเสียโน่
โน่ลองอ่ะ
ใจเย็นโน้ใจเย็น
ชนวีครับดึงจังหวะไว้คืนขวามาที่ภูกล้วยไทย คืนมาใหม่
ไอ้อ้วนไอ้บอลแน่นๆอ้วน
ยัดมาที่ปานศักดิ์อะไรครับปานศักดิ์กินตัวได้แล้วหนึ่งคืนมาที่ชนบุรีจับได้ไหมไม่ได้โดนโต้แล้วให้มาแล้วพลิกได้ไหมปานศักดิ์เคลียร์
ขยับหน่อยแพ้วคนเดียว
ยัดมาให้กับทางด้านเจ้าแพรวเจ้าแพรวพลิกโดนปานศักดิ์บีไว้ต้องขึ้นมาทำยังไงให้มาไม่พลาดเจ้าแพรวพลาดแล้ว สันโซเชียล
เปลี่ยนมาโนมาโนมาโนมาคนเดียวพาไป
เอกสิทธิ์คืนมาที่ชนวีชนวีได้บอลแล้วอันตรายแล้วครับอันตรายแล้วชนวีสับลูกนี้โดนกวาดแล้วทิ้งอ้าวเป่าแล้วครับเป่าแล้ว
ใบเหลือง
เมื่อผู้ตัดสินเตือนแล้วผู้ตัดสินยังใจดีครับ
เขาหมุนนะเขาหมุนนะ
ตอนนี้เจ๊ฟางจะแก้แล้วครับ ให้มาเอาสวยด้วยยิงลูกนี้
เขาหมุนนะเขาหมุนนะ
ตอนนี้เจ๊ฟางจะแก้แล้วครับ ให้มา ยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห ชน โอ้โห เป็นลูกสูตรครับโอ้โหเพื่อนไทเกอร์ครับชนบุรีขึ้นนำแล้ว2-1
ใจเย็นๆใจเย็นๆ โนโน
ไหวไหมยัดมาลูกนี้จักรีเคลียร์ ยัดมาโอ้ยปานศักดิ์ เจ๊ฟางวันนี้ครับพาเล 35 ครับ
พี่ชาพี่เท้าออกกลาง
ลงต้องฝืนตัวเองอยู่ในสนามต่อไปครับ
พี่ชาพี่ชาดูตัวนอกพี่ชา
ทั้งที่ตัวเองนี่ติดค่าโทษใบเหลืองแล้วก็เหลืองแก่ๆแล้วด้วยครับ
สกัดสกัด เล่นต่อไปเล่นต่อไป
ผู้สินมองว่ามันเป็นจังหวะสกัดครับไม่ใช่เป็นจังหวะเจตนา
พิงเอาพิงเรียก
ไม่ต้องฟ้องไม่ใช่ทนายเป็นนักบอล พลิกมาเอาแล้วครับสุรศักดิ์พลิกได้สุรศักดิ์พลิกมาสวยยังได้อยู่ยกมาเอาสวยเลยคูโบ พลิกได้สุรศักดิ์พลิกมาสวยยังได้อยู่ยกมาเอาสวยเลยคู
พลาดเองพลาดเอง
โกออฟคูโบ เรียบร้อยครับตีเสมอ2-2โคตร
ไปให้ไปให้ไปให้
มันจริง เดี๋ยวขยับหน่อยพี่แบบพี่ขอทางให้ผู้ตัดสินเดินหน่อยครับเพื่อนไทเกอร์ครับถอยหน่อยถอยหน่อย แล้วยังไงว่านี่ครับสมราคาตัวเดินสายครับ ทั้งบีบทั้งมัน อย่ามาบงครับสุรศักดิ์ปั้นมาอาครับสุรวิทย์บงมาจังหวะนี้ให้ชนวีชนวีเก็บได้ไหมชนวีให้มาแล้วก็จิ้มมาจังหวะนี้พลิกแล้วอาศักดิ์ไปแล้วเอาบอลอาครับลูกที่ภูมิไทย จังหวะมันปลิ้นครับภูมิไทยครับ รัตพงศ์เอ้ารัตพงศ์ให้มาอาแล้วครับพลิกอุ้ยเอ้าผู้สินให้ไปดูได้เปรียบอยู่ครับอย่าเพิ่งโวยวายพลิกมาจังหวะนี้แพรวพลิกได้ไหมแพรวพลิกได้ไหมแพรวพลิกได้แล้วพลิกได้แล้ว เหลืองไหมไม่เหลืองครับยังผู้สินดูอยู่ผู้สินดูอยู่ ใจเย็นผู้สินดูอยู่นี่ครับให้เหลืองย้อนหลังครับ
พี่สันพี่สันพี่สัน พี่สัน
ผู้สินให้เหลืองย้อนหลังครับวัชรินทร์
ให้รับก่อนให้รับก่อนให้รับก่อน
น่ารักมากครับได้เหลืองยกมือไหว้ผู้สินเลยครับ
ไอ้โน่โน่
ดูครับ
อ๋อแค่นั้นแหละ
พลิกมาใส่ขวาโอ้โห โอ้โหทวินบล็อกหรือว่าบล็อกแฝดดู
ตัดบอลจาน มับ ตามเขาอย่างเดียวเลย
ดูครับ มันมีส่งผลจริงโอ้โหเลยครับ
เฮ้ยโน่มาช่วยรับก่อนโน่
ดูครับเปิดมาไม่ได้แล้ว
ดูคนดูคนเลยข้างบนดูคน เอาเลย
ชายแดน คืนมาที่ปาศักดิ์เอาโดนบีบบ้างปาศักดิ์มง รัตพงศ์ ยังได้อยู่
ช้าช้าช้า
รัตพงศ์ออกซ้ายครับมาที่สุรศักดิ์ลองส่งลูกนี้ อย่างไร
แล้วครบแล้ว ไว้ผู้
ผู้ไปผู้
ผมไปเอง
ไปเอง
บังเอาบังเอา ตามต่อตามต่อตามต่อเลย
เอาละครับพิงไว้ไทยเสียตำแหน่ง
เดินเลยเดิน
พิงไว้ไทยเสียตำแหน่งแล้วก็จะเริ่มถึงไหม ดูครับเรื่องแม่ ทาง สุรศักดิ์
อย่าให้พลิกอย่าให้พลิกอย่าให้เขาพลิก
กระโดดมาจังหวะนี้แล้วก็เคลียร์แล้วก็เข้าทางเอกสิทธิ์
ไปพี่เอก
ไอ้อ้วนเรียกบอลนวด
เอาเอกสิทธิ์ได้โต้แล้วเอกสิทธิ์
ไป
ตัดแล้วนี่
ได้โต้แล้วเอกสิทธิ์จะจึ๊กได้ไหมจึ๊ก
ฟ้าว
เป็นลูกทุ่ม
ไม่กล้าเป่าไอ้
ปาศักดิ์อาจจังหวะดีครับจังหวะนี้
เฮ้ยรับก่อนเลยรับก่อนไอ้อ้วน
ปาศักดิ์อาจจังหวะดี ดูมาที่ณัฐพงษ์อาแล้วครับเข้าซ้ายซ้ายแล้วปาศักดิ์ยาวต่อสุดแล้วก็อ๋อลูกคนเยอะ
โดนนะมึง รับก่อนรับก่อนรับก่อน
ให้มา
ผู้ตำแหน่งเลยผู้
สักขวาโอ้ยสุรศักดิ์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเสมอแบบสุดมันครับคู่เกมนี้5กะโหลกผมให้5กะโหลกเลยครับเกมนี้ครับสุดยอดจริงครับโอ้โห
โอ้ยดีมาก
พี่น้องครับเกิน2 ทุ่มแล้วแยกย้ายครับตัวตัวมันไปใครบ้านมันสโลนี่ราตรีสวัสดิ์ครับ
ตัวใครตัวมันครับ